เมื่อกี้นี่หันหน้าดีดีเลย
นี่ มาสอนดู ก็แม่ไปขายไปขาย
นี่สิริญญาไปทางใดสิริญญา
ไปโลดไปโลดจิ้วเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนไหม ก็ไปอื่นเอาเอาเลยนะ
เอาเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไม่เปิดอะไรล่ะ
ห้องโชว์นะป้านี่ที่เดียวกัน ฮะเอาไปที่ของเราด้วยจ้ะ
ป้าสก่อนป้าก่อนเอาวัน
เอาของใครก่อน
ของคือสิริญญา
ตัว วิญญาหาไปที่บนกันที่ก็เปิดก่อน
เอารถเอารถ
ไป
ไปเลย
ยังไปได้เลย ทำไมมันขึ้นสีเขียว
ไปบุกคนนอนยังหัวเลี้ยงก็ผ่านเลย เออ
อยู่อันท่านนั้น ให้ระลึกถึงก็เป็นรูปเป็นก้องนะจิ๋วความทรงจำที่ดีก็คือก็เป็นรูปกู
ใช่
อัน ยูทูบเบอร์คือก็เป็นไปได้ แต่กับ ปริญญาเนาะ สวัสดีค่ะ ยามเย็นก็มาพบกับน้องไข่ตุ๋นอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องไข่ตุ๋นก็นอนเล่น นอนสบายเลยเปิดพัดลมนะคะ เปิดพัดลมมา น้องไข่ตุ๋นก็เลยนอน นอนหันหลังด้วยค่ะ สโลแกนต้องนอนหันหลังนะคะ สวัสดีค่ะป้าแจ๋วสตอรี่นะคะ ที่มาทักทายเนาะ FC ค่ะประจำนะคะ มาให้กำลังใจตลอดเลยนะคะ น้องไข่ตุ๋นตัวนี้ก็หันหลังให้นะคะ หันหน้าดูไหมเนาะ ทำอะไรเนาะน้องไข่ตุ๋นเอ้ย แฟนคลับมาหลายเนี่ย ขอบคุณ5 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะ ตุน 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 ดีมากลูกหวัดดี รู้จักทักทายแบบนี้ดีมากดีมาก ช่วยกันช่วยกัน วันนี้ให้ทานปลาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทานปลาแล้วนะคะ ไข่ตุ๋น ลูก ไข่ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋น ไข่ สวัสดีนะคะ ได้ยินเสียงตุนแล้วหายไปเลยเนาะคุณ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ส่วนมากก็ มาตั้งกันว่าประมาณทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะคะ แต่เมื่อคืนนี้ไลฟ์ดึกไปหน่อย แต่ตัวนี้ก็เอาเวลาที่ ว่าแน่นอนที่เราจะไลฟ์สดนะคะ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจนะคะ อากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนทำยังไงดีนะคะ อากาศร้อนก็ต้อง นั่งเล่นชมวิวนะคะ อากาศสบายๆนะคะ พักผ่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุนนะคะ น้องไข่ตุนน่ารักนะคะ วันนี้กินอิ่มแล้วละเมินเฉยเลย วันนี้ให้ปลาไปค่ะ ให้ปลาทู ปลาทูกับปลาอะไรนะ อีกตัวหนึ่ง จำไม่ได้ ให้ทานไปแล้วนะคะ ตุนครับ เอาเพื่อนเนาะ เอา ขอบคุณนะคะ8 ล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ตอนนี้ก็มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ น้องไข่ตุ๋นอย่าไปไหนนะคะ มาเล่นด้วยให้เห็นตัวอ้วนๆของน้องไข่ตุ๋นนะคะ กินอิ่มแล้ววันนี้นะคะนั่นนั่นไม่เอาไม่เอาโอ้ย เล่นตัวเนาะ ขอบคุณมากนะคะ14 ล้านดวงใจน่ะ เห็นไหม กำลังใจกำลังมาแล้วก็เดินหนีเลย จะไปไหนครับมาหาพัดลมบอกมันร้อนเนาะ หาพัดลมนะคะพัดลมเย็นๆนะคะ <laughs> พัดลมเย็นๆนะน้องไข่ตุ๋นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูแม่ของน้องไข่ตุ๋นก่อนนะคะ แตงแตวนะคะ แตงแตวแตว แตวทักทายลูก ทักทาย17 ล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ ทักทายหน่อยแต้ว กำลังถ่ายรูปลูกเธออยู่นะไข่ตุ๋น แต้วนี่ไม่อ้วนเท่าไหร่นะแต้วนี่ก็ให้อาหารทานแล้วทั้ง2 ตัว 3 ตัวนะคะ มานอนสบายมาหาเอนะคะ นอนสบาย สโลแกนต้องหันหลังให้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะหันหลังให้ไปเลยขอบคุณมากนะคะที่ให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ เด็กก็จะมานอนตรงนี้นะคะเพราะมีพัดลมนะคะ พัดลมพัดมาเย็นสบายนะคะ เย็นสบาย เดี๋ยวจะให้เห็นทั้งสองตัวเลยดีกว่า ทั้ง ทั้งเตียวด้วยแล้วก็ไข่ตุ๋นด้วยเนาะ เพื่อนหายไปหมดแล้วนะมัวแต่หันหลังให้ เดี๋ยวจะให้ดูน้องเตียวนะ เตียวครับ เตียว เตียว ผู้นึงเปิดคานเนาะห้องเตียวผู้นึงเปิดคานเนาะ เตียว อันนี้แม่ของ ไข่ตุ๋นนะคะให้เห็นแม่หน้าแม่ของไข่ตุ๋นก่อน อายุหล่อนก็จะประมาณสัก เท่าไหร่ดีนะ ลูกประมาณ56 57แล้วก็เกือบจะ60แล้วนะนี่ ถ้าเทียบกับอายุคนเนาะขอบคุณ18ล้านดวงใจค่ะ วันนี้มาเล่นกับเด็กๆที่บ้านนะคะ เด็กบ้าน กูไปนอนแม่นะวะ เด็กบ้านสามสาวนี่มีว้ายมีอย่างหมดเด็กนี่มันจะใส่หมดเด็ก
เป็นเตล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไข่ตุนเรียกร้องความสนใจ
เห็นไหมน่ะไปหานั่นแหละไปหาแตงเตียวและแตงเตียวมันไม่นั่นนะเนี่ยแตงเตียวน่ารักเลยอันนี้เขาจะอันนี้ จะให้ดูแตงเตียวนะคะแตงเตียว เตียว อันนี้แม่ของเขานะคะหน้าไปเหมือนกันเลยอันนี้ก็ได้ แน่ๆไข่ตุนไข่ตุน เตียวเตียวเห็นไหมนี่ ที่ไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่นะสองคนนี่ไม่กินเส้น เตียวนั่นลูกเธอนะ ลูกเธอนะดูแลห้ามทะเลาะกันนะเดี๋ยวจะไม่ได้กินปลานะเมื่อวันนี้ได้กินปลาใช่ไหมไม่ทะเลาะกันเดี๋ยวนะจะคุยกับเด็กก่อนนะคะ
ปลายังไม่ได้เอาให้เลยนะ
แน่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 เห็นไหมนะติ๋ว เห็นไหมนะให้นะ ไม่ค่อยกินเส้นนะคะไม่ค่อยกินเส้นค่ะ กินแต่ตัวปลานะคะไม่ค่อยกินเส้น เห็นไหมนี่ได้มาอยู่ในเก้าอี้ ไข่ตุนอยู่ในเก้าอี้ อีกคนก็มาอยู่ตรงเก้าอี้นี่มองดูอยู่นี่ โอ้เด็กนี่ดื้อไม่กินเส้นนะคะเขากินแต่ตัวปลานะคะ กินเส้นมันเหนียวติดฟันเนาะ ก็เลยไม่กินเส้นนะคะไม่ค่อยกินเส้นกันนะคะ เจอหน้ากันไม่ได้นะคะ มันจะไม่กินเส้นเนาะ โอ้ยโอ้ลืมเลยวันนี้ยังไม่เก็บ ว่าไงไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนะคะอ้วยช่วยอ้วยช่วยนะคะนอนอยู่นะคะมาดูน้องไข่ตุ๋นนะคะ เห็นไหมขาวงามจังเลยน้องไข่ตุ๋นนะคะ อันนี้ผมเป็นเดี๋ยวผมมาฮอดที่เลยนะ น้องไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นสบายดี ทักทายเพื่อนด้วยลูก
มีใครอาบน้ำไหมเนี่ยตื่นเลย
เห็นไหมกำลังใจเยอะเลย มาให้กำลังใจไข่ตุ๋นนะคะ ช่วยได้ปิดน้ำหน่อยนี่ ให้กำลังใจไข่ตุ๋นนะคะ ขอบคุณ15 ล้านดวงใจค่ะ
เสียดายนี่ เสียดายใส่นี่ไว้โอ้
ไข่ตุ๋นก็ ตรงนี้เราเปิดพัดลมนะคะ เปิดพัดลมระบายอากาศมันร้อนมากเนาะวันนี้ก็เด็กๆก็จะมานอนตรงนี้แล้วก็พัดลมพัดมาก็จะทำให้เขารู้สึกเย็นสบาย ก็เลยมานอนเล่นใต้เก้าอี้นะคะ ลุกแล้วค่ะ ได้เวลาที่หล่อนจะไปไหนแล้วดูนะคะ ดูนะคะ ท่านจะไปไหนดูก่อนค่ะ วันนี้มาแปลกนะคะ ปกติจะไปทางทิศตะวันออก วันนี้ไปทางทิศตะวันตกนะคะ สโลแกนคือหันหลังให้นะคะ หันหลังให้ วันนี้มาทางนี้นะ แปลก ปกติจะไปทางทิศตะวันออก นี่ไปทางทิศตะวันตก อีกคนก็นะดูนะดูนะ มาแล้ว ชิเก้น เนี่ยส่งเสียงเลยชิเก้น ชิเก้น เห็นไหมส่งเสียงมาเลย อันนี้ก็อีกตัวที่บ้านนะคะ ลูกของแตงเตวที่เห็นนั่นแหละค่ะ เห็นไหม ไข่ตุ๋น เตวเฮ้ย ชิเก้น ชิเก้น ถูกต้อง ไข่ตุ๋น ตุ๋น ไข่ตุ๋น โอ้วันนี้นะให้ดูเด็กๆเลย เด็กๆมาที่บ้านเยอะเลยวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ คุณสาธิตเรื่องทองนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ตอนเย็นแบบนี้สามสาวก็จะมาเล่นกับเด็กๆนะคะ มาเล่นกับเด็กๆนะคะ น้องไข่ตุ๋นนะคะ น้องไข่ตุ๋นน้องชิคเก้นก็แตงแตงนะคะแตงแตงนี่เป็นแม่นะคะ ไข่ตุ๋นนี่เป็นลูก ตัวที่สอง ตัวแรกคือชิคเก้น นะคะเพศเมียทั้งสองตัวนะคะ เด็กๆน่ารักนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันค่ะ มาเล่นกับแมว ที่บ้านเลี้ยงแมว3ตัวนะคะ กำลังใจค่ะ มานอนใกล้พัดลมเลย เสียงพัดลมทั้งสองเครื่องเลย ก็จะมีน้อยนะคะ จะเสียงดังเกินไป อาจจะเสียงดังเกินไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ 17 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ <laughs> เด็กน้อย โชว์พุงนะคะโชว์พุง เวลากินก็ไม่ได้แย่งกันกินนะคะ ตอนนี้คือ เค้กกำลังกิน ก็นอนเล่นเพราะวันนี้ให้ปลาไปแล้วก็อาจจะรู้สึกอิ่มนะคะ รู้สึกอิ่มนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ เป็นไงเนาะที่อื่นร้อนเหมือนที่บ้านสามสาวเนาะ ร้อนมากเลย สามสาวก็จะทำหลายสิ่งก็ประมาณ ช่วงเวลาทุ่ม 1 ถึง 2 ทุ่มนะคะ ก็ตอนเย็นนี้จะไปพาชมดูธรรมชาติบ้านสวนนะคะ หลังเลิกงานเนาะไปชมธรรมชาติบ้านสวน ก็ตอนเกิดเรื่องนี้ก็มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะสามสาวก็มีทั้งช็อตแล้วก็วิดีโอ ไลฟ์สดนะคะ ก็ ให้ทุกคนติดตามให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจ กับสามสาวนะคะ 9 ล้านดวงใจค่ะ
XL
ยิงมาแล้ว เปลี่ยน
ตัวไปจากตัว
XL ไป สองตัวเอเดนี่
อยู่ใส่
โอ้สวัสดีค่ะโตโต้โกนาว <laughs> ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์โตโต้โกนาวนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ กำลังเล่นกับน้องไข่ตุ๋นค่ะ เสียงพัดลมดังจังครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังดังอยู่ไหม ลดลงไปแล้วนะ ตัวหนึ่ง หรือว่าได้ยินเสียงแอร์ แอร์จะเสียงดังนิดนึง หลบพัดลมหน่อยครับ ครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ เอาพัดลมไปที่อื่นก่อนนะ ปิดเลย เป็นไงตัวนี้โอเคไหม <laughs> ทำเป็นเสียงอะไรนะ ดนตรีนะคะ เป็นดนตรีเนาะ สโลแกนนะคะ
เดี๋ยวตัวมาตัวเดียวบ่ สองตัวบ่ตัว
เอามา 3ตัว
อีกตัวนึงอยู่ใส่
นี่เพียนมี2ตัวแล้ววะ
อืม ไปเสื้อไฟสเวย์สองตัวนะ
เสื้อตะปันกับ นั่นยายหอม นะคะ ขอบคุณมากค่ะ 4 ล้านดวงใจนะคะ <laughs> ที่มาให้กำลังใจนะคะ ทุกกำลังแรงใจ ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วงเวลานี้เนาะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ <coughs> กินส้มเปรี้ยวก็เลยไอเลย ขอบคุณมากค่ะที่ให้กำลังใจนะคะ กินอาหาร ตอนนี้กินอาหาร เราไม่มีอะไรกินแต่อาหาร กินอาหารอย่างเดียว กินอาหารเนาะ ขอบคุณนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นเนาะ มองหาใครเนี่ย เห็นประตูบ้านเปิดแล้วก็จะเข้าไปในบ้านนะเนี่ย ไปแอบซ่อนนะคะ วันนี้ไม่เดินไปกินน้ำเนาะ อยู่ตรงนี้บอกลูก เป็นยังไง ไข่ตุ๋นเป็นยังไง อาหารเม็ดมีมดไหม ไม่มีเนาะ นั่งคอยใครนะไม่เข้าไปแล้วไม่ปิดประตูสักทีนะ
นี่เสื้อตัวมีนี่บ่
มี
โอ้ไว้ต่างหากให้บ่
เออ ร้อนไหมครับ โอ้ย ร้อนตับแตกเลย แบบว่าร้อนแบบอะไรนะ เหมือนจะเป็นไข้เลย อากาศมันร้อน ร้อนอบอ้าว น่าจะร้อนทุกที่เลย ฝนก็ไม่มาเนาะ เพราะว่าฝนจะตกก็ไม่เห็นมีฝนตกสักที่เลย ร้อนครับ ได้พึ่งแอร์อย่างเดียว ถ้าไปนอนห้องแอร์เนี่ย โอ้ย ร้อนร้อน กลางคืนนี่นอนไม่ได้เลย ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันค่ะ 2 ล้านดวงใจนะคะ 2 ล้านดวงใจ ตั้งกิน <laughs> โอ้ใช่ เวลาถูกแดดนี้ มันต้องได้กินยาพาราเลย ได้กินยาพาราค่ะ เพราะว่าอะไร โอ้มันแดดทุกวันนี้เนาะ สงสัยสารเคมีเยอะ มันก็เลยทำให้ ปวดหัวมาก ต้องได้กินยา ถึงจะหาย ขนาดไม่ได้ไป อันกลางแจ้งนะ แต่ก็ยังปวดหัวเลย ต้องกินพาราไซต์ล่ะ อาจารย์ตูโต้โกนางเนาะ ส่วนมากคลิปมีแต่ไป ตากแดดนะ <laughs> อาจารย์ตูโต้โกนางเนี่ยไปตากแดดเนาะ ช่องของอาจารย์เพื่อนนะคะ มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนาะ ไปดูแต่ละครั้งก็โอ้สนุก แต่ว่ากลัวแต่แสงแดดนะ กลัวเป็นไข้ มาแล้วมาเรียบร้อยแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ ลาหนึ่งวัน ลาหนึ่งวันก็เลยมาตั้งแต่ตอนเย็น <coughs> กินส้มก็เลย น้ำส้มลง โตโต้กัวนาวนี่ ยังอยู่ที่ นครพนมอยู่บ่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาทักทายกันค่ะ ร้อนๆแบบนี้ไปเที่ยวไหนดีนะคะ ไปพักผ่อนนะคะ ชมธรรมชาติไปเที่ยวน้ำตกเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ดูน้องไข่ตุนนะ <laughs> ปิดพัดลมแล้วมานอนอยู่ใต้เก้าอี้ เห็นไหมอวบ ตัวถ้าเห็นตัวจริงนี่ยกไม่ขึ้นเลยน้ำหนักของไข่ตุน ครับขอบคุณครับ ไปทำคอนเทนต์ทำกับข้าวบอทำอะไรเนาะวันนี้ <laughs> วันนี้ทำอะไรทานเนาะท่านอาจารย์ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทำกับข้าวไปขึ้นไลฟ์ทำคอนเทนต์บอ ช่องโตโต้โกนาวเนาะน่าจะ เพื่อนๆกลุ่มเราน่าจะเป็นนะเนาะผัก ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะคะ โตโต้โกนาวนะคะ ก็ช่องก็เพื่อนก็สนุกสนานก็ไปติดตามเนาะแต่ละคนก็น่าจะ ไปติดตามให้กำลังใจซึ่งกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> ไปพร้อมกับอาจารย์โต้เลยเนาะ <laughs> อาจารย์โตโต้ว่า bye bye แล้วเหลือหนึ่งคน <laughs> โอ้โห
<laughs> นี่ยัง
ปาร์ตี้ไปมาแล้วไม่มี โอ้ตัวคือบุกแม่
ของไผ
ของเธอแล้ว
คือบ่เปิดพัดลม ฮ้อนจนเหงื่อตก
โตโต้ว่าพัดลมมันดังเสียงมันเข้าไมค์
บ่
เฮาก็เลยบ่ได้เปิด
ลงทุนไปนั่นไปเลย
เออมันรบกวนย่านเขาเจ้าบ่ได้ยิน <laughs> ขอบคุณมากนะคะ2 ล้านดวงใจ มาดูพุงน้องไข่ตุ๋นนะคะ ไม่มีอะไรจะโชว์ค่ะ มาโชว์น้องพุงน้องไข่ตุ๋นอย่างเดียวค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ FC วันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ เห็นไหมนอนโชว์พุงเลยนะคะ วันนี้นะใครมาช้ามาดูพุงน้องไข่ตุ๋นค่ะ นะพุงน้องไข่ตุ๋นนะคะ โอ้ยพุงเพื่อน กินตลอดไม่กินคือตอนหลับ เป็นไงเห็นพุงน้องไข่ตุ๋นหรือยังไข่ตุ๋น โอ้น่ารักน่ารักน้องไข่ตุ๋นน่ารักเลยมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอ้ย กินอย่างเดียวกินอย่างเดียวน้องไข่ตุ๋นนี่กินอย่างเดียว <laughs> มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นทุกวันนะคะ คลายเครียดคลายเครียด หลังจากทำงานมาทั้งวันเนาะ เราก็มา เล่นด้วยกันนะคะ ครูแอล Channel สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะคุณครูแอล Channel นะคะขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวค่ะ สามสาวก็เดี๋ยวนะคะ ดูน้องไข่ตุ๋นไปก่อนเด้อ ประตูเบิ่งไปดิไปเห็นมันแล้ว
สวัสดีค่ะครูแอลขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจมาดูไข่ตุ๋นนะคะ ถ้าต้องการประแจก็บอกได้นะคะ อืม
<laughs>
ยังไงคะ
อ่ะ
อยากได้อะไรคะ
อเชาะนะคะอเชาะ อเชาะแล้วเดี๋ยวเห็น
อืม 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 อือฮึ
โอโช โอโชใคร โอโชตู่ โอโชสามสาวแล้ว
เอานอนลงค่ะนอนลงอ่ะแทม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 ก่อนแทมก่อน
อ่ะเทมเทมนอนลงนอนลงอ่ะนอนลงนอนลงนอนลง
อ่ะแทมก่อนแทมก่อน อ่ะแทมก่อนแทมก่อน
นอนลงก่อนอ่ะ โชว์พุงก่อนโชว์พุงก่อนอ้าวหาวนอนแล้ว
เอานอน อือฮึมัดโอ้
แม่นอยู่บ่
มัดอืม
แม่นอยู่ตู
อืม
แม่นบ่
อืม มัด
แมงไม้ซื่อๆมั้ง
มัดมัด เอ้ย
ตัวไปยินสิเนื้อมันเหยเนาะ ไหนไหนดูใหม่สิ เดี๋ยวไปบีบเนื้อมันจนแดงเบิด ตู ไปบีบใส่เนื้อมันแล้วเจ็บไปเลย ขอบคุณมากนะคะคือแอลที่มาให้เป็นกำลังมาเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ว่าไปแล้ว
สงสัย <laughs> ท่านไปเบี้ยจะบีบนะไปบีบเนื้อเด็ก
เพราะว่ามันมัดแน่
มันตัวไปยืนขึ้น
นี่มันจะให้มดบัดมัดมือ
ขอบคุณมากนะคะ ทุกกำลังใจสามสาวก็ขอหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ วันนี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ